ฮวงจุ้ยเนี่ยถึงได้เลือกเอาตำแหน่งที่อยู่ถัดเข้ามา
อือฮึ
อ่าเป็นตำแหน่งที่จะเป็นห้องรับแขก
อืม
ครับไม่จำเป็นต้องไปกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณ
อือฮึ
โถงหน้าหรือหน้าประตู
อือฮึ
ส่วนใหญ่โถงหน้านี่เขาจะปล่อยให้เป็นพื้นที่โล่งว่างเพื่อ
รับพลัง
เรียกว่าล่อพลังให้เข้ามา
อ๋อ อือฮึ ๆ
นะฮะปกติแล้วจริงๆในในทางฮวงจุ้ยไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องห้องรับแขก
อือฮึ
เราถือเป็นสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่มีกิจกรรมในการพบปะสังสรรค์ เราถือว่าห้องรับแขกเนี่ยเป็นสถานที่ตรงกลาง ซึ่งเป็นการติดต่อระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในคือโลกภายนอกที่เป็นอย่างเช่นโลกธุรกิจ
อืม อือฮึ
ส่วนโลกภายในก็คือความเป็นส่วนตัว ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแขกเราก็จะไม่ให้ล่วงล้ำเข้าไปสู่ภายใน
ครับ
เราก็จะให้อยู่ที่ห้องรับแขก
อือฮึ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ฮะ
อืม ก็คือให้อยู่ในพื้นที่อันจำกัดที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเราอืม
ครับ ใช่ครับ
จะมีการเจรจา จะมีการต้อนรับอะไรก็อยู่กันห้องนี้
ใช่ครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือฮวงจุ้ยละ
อะฮะ อือฮึเพราะถ้าเขาเข้าไปปุ๊บ
อ่ะ
มันจะไปกระทบเรื่องส่วนตัว
ใช่ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอีกเช่นกัน
ก็ไปไปกระทบกับความเป็นส่วนตัวซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาก็ได้
อือฮึ
ในพลังที่เขาติดตัวมา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องกักอยู่ที่ที่บริเวณหนึ่ง
อือฮึ
ยกเว้นว่าเป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดจริงๆมีความเป็นส่วนตัวกันจริงๆ
ครับ
ก็ถึงจะยอมให้ เข้าลึกไปครับ
เข้าไปอืม